สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ เกี่ยวกับงานเกษตรในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ งานเกษตรก็เกี่ยวจะเป็นกับพวก ผักสวนครัวนะคะ เกี่ยวกับอะไรที่เป็น สวน เป็นงาน เป็น พวก กำจัดวัชพืชอะไรแบบนี้นะคะ ผักสวนครัวก็เป็นพืชนะคะ ที่ปลูกสำหรับไว้อะไรเหรอบริโภคในชีวิตประจำวันในครัวเรือนนะคะ หรือถ้าเกิดว่ามีปริมาณมากๆ เราก็สามารถนำไปขายให้เป็นรายได้สู่ครอบครัวของเราได้นะคะ ก็จะนำมาประกอบอาหารใช่ไหมคะ พวกไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ มะเขือเทศ พริก ฟักทอง มะระ อะไรอย่างนี้ แตงกวา ผัก บุ้ง ผักคะน้า ผักชี ผักหอม ผักกาด อะไรอย่างนี้นะคะ นะคะ เราก็จะสามารถนำมาบริโภคได้ บริโภคก็คือนำมากินนั่นแหละนะคะ ในมารับประทานในครอบครัวเรานะคะ รวมไปถึงนะคะ วิธีการปลูกนะคะ หลักในการปลูกผักในภาชนะนะคะ การดูแลการใส่ปุ๋ยนะคะ ภาชนะมีอะไรบ้าง มีพวกกะละมังใช่ไหม ถังน้ำ ขันน้ำ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ในการปลูกผักสวนครัวมี ช้อนพวน ส้อมพวน อะไรแบบนี้นะคะ จอบเสียมนะคะ ประโยชน์ของการปลูกผักสวนครัวนะคะ ก็จะเป็นใช้เวลาว่างนะคะ ให้เกิดประโยชน์ใช่ไหมคะ นะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ แล้วก็สามารถนำมา ประกอบอาหารรับประทานกันภายในครอบครัวนะคะ ถ้ามีจำนวนมากนะคะ เราอาจจะไปแบ่งเพื่อนบ้าน หรือไม่ก็ถ้ามันเยอะมากจริงๆนะคะ เราก็สามารถนำไปขายนะคะ เพื่อเป็น รายได้สู่ครอบครัวของเราได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆดูในหนังสือเลย ในหนังสือหน้าที่ แปดสิบเก้า แล้วก็หน้าที่ เก้าสิบ นะคะ มีคำถามอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ให้เด็กๆเลือกช้อยที่ถูกต้องที่สุดนะคะ มาส่งคุณครูนั่นเองนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะ หน้าอะไรนะ หน้าที่ แปดสิบเก้า แล้วก็ เก้าสิบสอง หน้านะคะ สอง หน้า ถ่ายรูปนะคะ ส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่ม อย่าลืมเลยสำคัญนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองทุกหน้านะคะ ทุกหน้า นะคะ ถ่ายรูปขณะที่เด็กๆกำลังเรียนกำลังถ่ายกำลังทำงานนะคะ มาฝากคุณครูบ้างนะคะ คุณครูจะรอชมผลงานเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็แวะมาพบปะ กับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ